เป็นคนไทยค่ะ
ไทยจิน <laughs> ไทยจินก็พอวะ
ก็ไทยจิ้นเด็กไงเป็นคนไทยค่ะ
เออแล้วก็
แล้วทีเนี้ย เขาก็รับญี่ปุ่นใส่ใช่เหรอ คือหนูไปซื้อแผ่นแปะร้อนในมาทุกคนคือหนูอยากได้มากเพราะแบบเห็นรีวิวมันดีเหลือเกินแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาจะอธิบายการใช้งานเขาก็แบบ
เออ
รับมาหนูแบบอ่ะすみませんわかりませんขอโทษค่ะไม่เข้าใจค่ะเขาก็แบบ
เอง
ก็แบบเราพูดไปอยู่ทำไมวะอะไรเงี้ยก็แบบตลก
ดู
อ่าเดทแอร์ใช่ไหม
ก็อะไรวะจะเล่าอะไรวะอ๋อแล้วแบบว่า <coughs> ก็คือวันนั้นอะตอนบ่ายอะ คือมันมีวันหนึ่งวันก่อนสุดวันสุดวันก่อนวันสุดท้ายวันสุดท้ายคือพวกหนูได้กลุ่มหนูได้ไปเที่ยวใช่ไหมกลุ่มสองอะกลุ่มที่แบบตามไปทีหลัง แล้วแบบว่าวันก่อนหน้านั้นอะ มันก็มีธุระต้องทำอะไรเงี้ยหนูก็ต้องทำตอนบ่ายใช่ไหมแล้วหนูก็ว่างตอนเช้าแล้วหนูอะมันเป็นวันสุดท้ายที่หนูสามารถได้เล่นเอ้ยบอลมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะก็ <coughs> แบบว่ามันเป็นมันเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะได้เล่นเลเวลสองเลเวลสามใช่ไหมหนูก็ไม่รู้ว่าสีฟ้าหรือสีเขียวเป็นเลเวลที่ง่ายกว่าหนูคิดว่าสีเขียวหนูก็ขึ้นสีเขียวไปแล้วก็เพิ่งไปรู้ว่ามันคือเลเวลสามใช่ไหมพอขึ้นไปเสร็จ
เฮ้ยขึ้นสีเขียวมาเหรอ
ใช่
โอ้
สีเขียวที่มีบ้านอะ
โอ้ my god
เออ แล้วแบบมันก็แบบ หนูตื่นเต้นมากแล้วแบบว่าได้ขึ้นไปแล้วแบบว่ามันเหมือนได้เล่นแค่สองรอบเพราะว่าหนูต้องรีบไปทำธุระต่อใช่ไหม แบบว่า ก็ขึ้นไปแล้วมันมีทางแยกสองทางขึ้นไปกับฟอนต์กับแบมบูใช่ไหมแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่า มันมีสองทางมีทางนึงเป็นทางแบบลงไปลงไปแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ชันมากแต่อีกทางมันเป็นทางเลี้ยว พวกหนูก็แบบ แบบว่าเอ้ยฟอนต์ก็แบบไอ้แบมเออแกแกแบบแกถามเขาหน่อยดิว่าแบบว่ายังไงอะอันไหนง่ายกว่าอะไรเงี้ยแล้วแบมก็ว่าแกแบมก็บอกว่าเฮ้ยแบบไม่กล้าถามแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบฟอนฟอนแกก็แกก็พูด excuse me ให้หน่อยเดี๋ยวเขาถามให้ก็ได้ <laughs> แบมก็บอกแล้วแบบหนูก็แบบเออยังไงก็อะไรเงี้ย แล้วก็ฟอนก็เดินไปเออ excuse me อะไรเงี้ยไปถึงเสร็จ ไปเขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้วนี่ก็แบบไอ้แบมมันก็ถามไปแบบเออทางไหนง่ายกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมไอ้แบมก็บอกว่า easy easy <laughs> แล้วเขาก็แบบอ๋อ easy เขาก็บอกว่าด้านขวา สรุป <coughs> ลงด้านขวาใช่ปะ เป็นทางเลี้ยวเว้ยหนูลงคนแรกเลยหนูว่าเพราะมันไม่กล้าลง
อุ๊ย
โอ๊ยแบบตอนนี้น้ำมูกติดจมูก แบบว่าพวกมันก็ไม่กล้าลงใช่ไหมหนูก็เลยลงคนแรกสรุปหนูล้ม <laughs> ล้มเลยเพราะว่าเลี้ยวไม่ได้ <laughs> แล้วก็ แบมบูตามมาแบมบูไม่ล้ม ไอ้สุดท้ายแหละไอ้ฟอนต์เนี่ย ล้มแล้วก็ขาพลิกไปหมดเลยแล้วก็ลุกขึ้นไม่ได้เว้ย แล้วแบบพอมันจะลุกมันก็แบบว่าเฮ้ยแบมเขาลุกไม่ได้อ่ะแบมเฮ้ยพี่วีรอหนูก่อนเฮ้ยนี่มันไหลอ่ะพี่หนูต้องทำยังไงเลยอ่ะจนสุดท้ายก็ลุกได้ใช่ไหมพอไปถึงมันก็จะผ่านอุโมงค์ใช่ไหมพอไปผ่านอุโมงค์ ไปผ่านผ่านอุโมงค์ปุ๊บ สองคนนั้นน่าจะไปก่อน ไปก่อนใช่ไหม มันแบบเป็นลงทางยากเลยนะแล้วก็ไปก่อนล้มเอแบมอะล้มแล้วฟอนก็ล้มตามแล้วฟอนก็พูดทีหลังว่าเออเนี่ยหนูอะเวลาหนูเห็นใครล้มอะหนูก็จะแบบรู้สึกว่า หนูต้องล้มตาม
อุ้ย
ฟอนบอกว่าเวลาหนูเห็นใครล้มหนูต้องล้มตามเพราะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูทำไม่ได้แน่เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเอองั้นหนูล้มเลยดีกว่า <laughs> มันก็ล้มตามแบม แล้วหนูก็อะไรวะฟอนแล้วเสร็จแล้ว ตรงไปมันจะมีทางขวาพอเราลงไปมันจะมีทางขวาชันมากแล้วก็ทางซ้ายเป็นเข้าป่าแต่ว่าเลี้ยวแต่ไม่ชัน หนูก็ถามอีกรอบหนึ่งว่า excuse me แบบว่าทางไหนง่ายกว่าเขาบอกว่าทางนู้นง่ายกว่าแต่ว่าเลี้ยวเยอะอ่ะเราก็เลยไปทางนั้น เลี้ยวเลี้ยวปุ๊บ อ่ะฟอนแบมล้มอ่ะหนูก็เลี้ยวไปก่อนเพราะว่ามันต้องลงไปแล้วหนูก็มายืนรอรอประมาณสิบนาทีก็ไม่มาหนูก็ยืนเซลฟี่ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปได้ขึ้นมาข้างบนนี้ แล้วน้องโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะไหวเพราะแบบว่ามันหนาวมากโทรศัพท์หนูก็จะพังแล้วใช่ไหม หนูก็ยืนรอเว้ยแล้วก็แบบรู้สึกงงว่าเอ๊ะหรือว่ามันสองคนไปแล้วนะ แล้วก็ยืนร้องก็ยังไม่มาทุกคนแบบทุกคนก็แบบเล่นสกีผ่านหนูไปเขาก็มองยืนทำอะไรวะขวางทางอะไรเงี้ย หนูก็ยืนริมแล้วนะ แล้วแบบ <coughs> แบมฟอนก็แบบมาอ้าวพี่วีนึกว่าไปแล้ว ยืนรอตั้งนาน กว่าจะมาก็คือล้มแล้วก็ลุกไม่ได้กัน <coughs> ใส่รองเท้าอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเสร็จใช่ไหม แล้วก็จะคราวนี้ก็ฟอนมันก็ลังเลว่าจะเล่นต่อดีไหมเพราะว่าเราต้องไปทำธุระต่อใช่ไหม <coughs> แบบว่าฟอนก็บอกเอ้ยพี่หนูขึ้นแล้วนะแบบว่าจะไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบแบมก็พูดประมาณว่าแบบ เอ้ยพี่วีหนูอยากเล่นอีกอะไรอย่างงี้สรุป ก็ขึ้นไป ส่วนไอ้ฟอน <laughs> ไอ้ฟอนมันก็มันก็ตามมาแล้วก็บอกว่า ไปด้วย <laughs> แล้วสุดท้ายก็ขึ้นไปเล่นอีกรอบหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แบบ ไปอีกทางหนึ่งก็คือทางที่มันชันมันก็ลงมาฟอนไม่กลัวเลยอันนี้ฟอนไม่กลัวเลยแต่แบมมากรีด <laughs> กรีดดังมากแล้วคราวนี้เราก็ลงทางชันแล้วไม่มีใครล้มวันนี้ก็ปลอดภัยเสร็จแล้วฟอนก็มาพูดทีหลังว่าเออเนี่ยวันนั้นน่ะที่บอกว่าคือหนูอะอยากลองใจว่าแบบว่าเออถ้าหนูไม่ไปอะจะมีใครไปกับหนูไหมอะไรเงี้ยสรุปก็คือไม่มีใครไปกับหนูเลยหนูก็เลยต้องขึ้นไปเล่นอีกรอบนึง <laughs> ก็คือแบบประมาณว่าแบบจะลองใจว่าแบบเอ้ยใครจะแบบว่า แบบ <coughs> ใครจะ ใครจะแบบว่าขึ้นกับหนูไหมไม่เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าสรุปว่าไม่มีใครเลยฟอนก็แบบเศร้าอะไรเงี้ย <laughs> ทำไมทุกคนบอกว่าหนูหายใจทางไหนฟังไม่ทันเหรอทำไมอ่ะหนูว่าหนูพูดช้าแล้วนะ
อาจจะหายใจทางเหงือกก็ได้
<coughs> บอลมาแล้วเฮ้ยแต่ว่าหนูยังเล่าไม่จบอ่ะ จะเล่าเรื่องอะไรดีอ่ะ เออแต่มันมีช็อตนึงพี่ผักผมน่ารักมากเลยอะไม่รู้อะแบบว่าเหมือนหนูแซวพี่ผักขมหรือพี่ผักขมก็แบบเหมือนพี่ผักขมแบบอารมณ์แบบนั่งอยู่อะแล้วหนูก็ยืนอยู่ใช่ไหมพี่ผักขมก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็หัวเราะคิๆให้หนูอะ รู้สึกเหมือนเป็นแฟนกัน
โอ้โหบีผักนะคะตอนนี้
ไม่อะ พี่ผักก็คือกลัว
อะไรนะ
พี่ผักกลัวพี่
ใช่สมควร
ทำไมอะ จะเล่าเรื่องอะไรลืมเลยอะ
I make it rain
ทำไมถึงร้องไห้เหรอคะก็คือ ตอนนั้นหนูเล่นหิมะอยู่ใช่ไหมแล้วแบบ หนูก็เล่นอยู่แล้วพี่เจนนี่ก็ปัดใส่หน้าหนูเว้ยแล้วแบบว่า ด้วยความที่หนูแบบ สิวขึ้นอะเนี่ยหนูหน้าพังมากเลยไปญี่ปุ่นอะ พี่เจนนี่ก็ปัดใส่หนูอะพี่เจนนี่ชอบบอกว่าหนูสกปรกเว้ยแล้วแบบพี่เจนนี่ก็มาปัดหิมะสกปรกใส่หนูอะ แล้วหนูก็เลยแบบหนูเป็นคนที่แบบเวลาโกรธหนูจะร้องไห้เว้ยสมัยก่อน <laughs> สมัยไม่รู้ว่าแบบว่าเวลาโกรธแต่แบบมันพูดไม่ได้หนูก็จะร้องไห้
โอ้โห น้องวี
<coughs> น้องวีบ้าเลย ไม่ต้องเลย
เฮ้ยวันนั้นพี่วีเอากิมจิหนูไปกินแล้วหนูก็อุทานว่า ไอวี
ใช่แล้วตามันไม่เคารพหนูหรอก
โอ้โห ก็พี่เอากิมจิหนูไปกินอ่ะโห สะดุ้งมาเลย หายมาทั้งจานเลย
คำว่าน้องวีหนูจะใช้กับครอบครัวเท่านั้นค่ะ ครอบครัว ของหนู ทุกคนก็ครอบครัวหนูแต่ว่า แต่ว่าหมายถึงแบบพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่สาวพี่ชาย เดี๋ยวนี้หนูชอบหลุดแบบ หนูชอบใช้หนูแล้วอะเมื่อก่อนหนูจะใช้น้องวีใช่ไหมแล้วแบบพอหนูแบบมาอยู่กับทุกคนหนูก็เริ่มใช้หนูแล้วหนูก็แบบไปคุยกับพ่อแม่ว่าใช้หนูอะหนูไม่ชอบใช้หนูกับครอบครัวหนูจะใช้น้องวีอะ มันน่ารักอะมันดูเป็นเด็กดีนะ น้องวี หรือว่าต่อไปนี้ทุกเวลาหนูไปออกงานหนูจะก็น้องวีก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะคะที่แบบว่าได้รับเชิญมางานนี้ น้องวีก็ วันนี้น้องวีกับเพื่อนๆ member จะมาเต้นโคอิซูรุฟอร์จูนคุกกี้
โอเค นี่ถ้าหนูเล่นเกมนี้แล้วมันจะค้างไหม
ก็วันนี้น้องวีก็ว่า น้องวีว่าวีจะดูบอล แล้วก็ อะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องแล้วน้องวีว่าน้องวีจะไปแล้ว
เย้ ครบชั่วโมงเลยนะ
สามสิบแปดนาที อีกห้านาทีน้องวีจะไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า
I make it red.
น้องวีรู้สึกไม่สบาย
อ้าวหนึ่งซีไม่รู้
เผาฟอนต์เหรอฮะ ไม่รู้อ่ะ มันเยอะเกินไป <laughs> มีเรื่องหนึ่งคือว่าวันนั้นไปเมามอยอยู่กับห้องมิวนิกฟอนต์แมมูใช่ไหม วันนั้นน่าจะเป็นวันสุดท้าย อืม ก็เลยไปใช่ไหม ก็แบบว่า เดี๋ยวทุกคนใครจะไปดูบอลก็ดูนะ หนูไม่ห้ามนะ แบบดูบอลก็ไม่ต้องดูหนูหรอก กี่โมงแล้วตา
เล่นเกมอยู่แป๊บนึงเออกี่โมงแล้วอะ ตอนนี้สี่ทุ่มสิบหกแล้วสี่ทุ่มสิบหกแล้ว
สี่ทุ่มยี่สิบหนูจะไปนะ <clears throat> เพราะว่าหนูไม่สบาย
ทำไมยังไม่นอนเลยคะ
ก็คือวันนั้นอะไปห้องละห้องเอ้ยไม่ห้องละตาห้องฟอนต์แมมบูใช่ไหมมิวนิกด้วย ก็แบบฟอนฟอนต์บอกว่า เนี่ย หนูว่าจะพูดค่ากับเองแล้วนะ หนูว่ามันเท่มากเลย
ใครพูด
ฟอนต์ แล้วปกติมันจะแทนแบบกับแบมบูว่าเขากับแกใช่ไหม มันบอกว่า เนี่ย มันมันก็แบบมันก็ลองพูดเว้ย ข้าอยากกินเค้ก แล้วมันก็จะ <laughs> มันก็เน้นคำว่าข้าเว้ย มันก็แบบพูดแบมบู แบมข้าอยากกินเค้ก เอ็งให้ข้ากินเค้กหน่อย ประมาณเนี้ย หนูก็แบบอะไรวะ แล้วแบบ
ตลกอ่ะ
มิวนิกก็พูดว่ามิวนิกอะเป็นคนเป่ายิงฉุบไม่เคยแพ้ใคร แล้วมิวนิกมิวนิกก็เป่ายิงฉุบกับฟอนต์แล้วก็ฟอนต์ก็แพ้ แล้วก็เป่ายิงฉุบกับแบมบู แบมบูก็แพ้พอเป่ายิงฉุบกับหนูอะหนูชนะใช่ไหมแล้วแบบหันไปเป่าฟอนต์ก็บอกว่าพี่หนูจะเอาใหม่ หนูขออีกรอบพี่มิวนิก คอยดูเลยนะพี่วีอะไรเงี้ยมันก็เป่ายิงฉุบจุ๊บแพ้อีกรอบนึง <laughs> โคตรฮาตอนนั้นอะแล้วมันก็แบบ ข้าแพ้
ว่า ตลกอ่ะ
คือฟอนต์มันแบบเป็นแบบพยายามอะข้า ข้าอยากพูดอะอยากพูดข้าอะไรเงี้ย เออ เรื่องอาหารที่ ญี่ปุ่นนะคะ แบบว่า
ไม่มีฮาอะไรไปกว่า
พรุ่งนี้ใครสอบก็ตั้งใจสอบนะจ๊ะ
อุ้ย แกดแพด my god
<coughs> ไหน
โอ
เฮ้ย แล้วตาเปิดเพลง
้
เปิดเนื้อร้องเพลง Morning ให้หน่อย
โอ้ my god
เราจะเป็น
he's a really bad boy
Lazy Busy ฮะ ช่วงนี้ติดมากเพลงนี้ จริงๆ เฮ้ย มาเปิดเร็ว พี่จำเนื้อไม่ได้ <coughs> เนี่ย หนูแรปเพลงนี้หนูไปแล้วนะ หนูว่าจะไปนอน
เนี่ยนะเพลงอะไรนะ
Morning
ที่เขาร้องเช้านั่นน่ะนะ
ใช่
โอ้โหหนูก็ชอบเหมือนกัน Morning Morning ของ Lazy Roxy แต่เพลงนี้ติดหูมากเลย
ขอโทษนะที่แบบไม่ถึงชั่วโมงแบบว่าหนูต้องไปนอนแล้ว
แป๊บนึงเด้อ อ่ะ
มาค่ะ Lover Boy ไว้ก่อนเถอะโอ้โห เอาจริงทุกคนไม่เบื่อค่ะ เดี๋ยว live live หน้านะ เดี๋ยวจะมา Lover Boy ให้ฟัง
พี่น้ำหนึ่งเรียกพี่วีว่า lover boy จริงอะ
หรอ พี่น้ำหนึ่งเรียกหนูว่า Lover เลยนะ <laughs> ร้องว่าไงนะ
เดี๋ยวเปิดในจุให้
อ๋อ ฉันน่ะอยู่ตอนเช้า เช้าที่ดูเงาๆเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทา <coughs> แม่เอยเอ็งร้องดิ แม้อากาศจะหนาวร้องดิ
ร้องไม่เป็น
แม้อากาศจะหนาว แต่พอมี โอ้โห เสียงไม่ไหวปะแต่พอมีแดดก็ร้อน
แต่พอมีแดดก็
ฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่า ฟังดูเหมือนละครแต่ว่าภาพที่
ละครเดี๋ยวภาพ
เอ้ย เอ็งอย่าร้องซ้อนดิพี่เพียเลยนะแต่ว่าภาพที่มองมันค่อยๆย้อนเรื่องราว
ก็ร้องไม่เป็นอ่ะ
แม้ความรักพังลง แต่ว่าฉันยังคง <coughs> เสียง
มองอยู่
มองดูเอ้ย
มองอยู่ตรงที่
เดี๋ยวเว้ยคิดถึงเธอปะวะ มองดูเปิดไอ้มันต้องเปิดเพลงอะ
อ่ะเปิดให้ฟังหน่อย
จี้มาเหรอ จี้เรามา rap morning กัน จี้ จี้จี้ In your position stand เฮ้ยจี้อะไรนะ คิดถึงเธอเบาๆ <laughs> ไอจี้เธอพิมพ์มาคิดถึงเธอเบาๆ <coughs> มา
เออเจ็บปากอ่ะ
เอ็ม วี เขาเศร้าเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าเสียงเหมือนแบมบู
ใช่ใช่เสียงนาง เอ็ม วี เหมือนแบมบูมาก
แบบหนูฟังตกใจเลยอ่ะ
ลองไปฟังดูเหมือนจริงๆนะ <coughs> อะไรนะ กางเกงร้อยห้าสิบบาทเลยนะ พอกระโดดมันก็ขาดสามสิบเซนอะไร
ก็ว่าทำไมเรามันจริง
อยู่ตรงที่เก่า ฟังดูเหมือนละครแต่ว่าภาพที่มอง มันค่อยๆย้อนเรื่องราวแม้ความรักพังลงแต่ว่าฉันยังคงคิดถึงเธอเบาๆ เท่านั้นมองดูพื้นห้องที่ไม่สะอาด ตอนที่เธอยังอยู่เธอคงจะบ่นและลุกมากวาดเธอบอกฉันมันประหลาดชอบความเรียบร้อยแต่ดันไม่ค่อยทำคงเหมือนกับเรื่องของเธอผ่านมาตั้งนานฉันเพิ่งค่อยๆจำยังคงเห็นหน้าเธอซ้อนอยู่ที่หน้ากระจก ตอนที่เราแต่งตัวชอบทำกันทำหน้าตลกเธอบอกว่าฉันเริ่มอ้วนเพราะว่าฉันพุงเริ่มออกฉันบอกว่าแก้มใหญ่ๆของเธอมันทำให้เธอหน้ากอแต่ <gasps> โอ้ มองเห็นหมอนที่นอนที่เราสองคนได้นอนเคียงเธอชอบคอเคลียร์แล้วมาซบลงที่ตรงตักฉันเอาหนังสือไปพางวางมือลูบหัวเธอจนหลับเอง ไม่ยอมขยับกว่าเธอจะตื่นมา เพราะเธอน่ารักที่สุดตอนหลับตา แม้ว่าสุดท้ายเราต้องจากลาแต่ที่เก่าเก่ามันทำให้ภาพทรงจำนั้นกลับมา ฟิลเตอร์สีเทา แม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อน แกมยืดได้ด้วย
ไม่เคยเพลงนี้ติดหู
โอ้ยอยากแรปท่อนสอง รู้สึกใส่อารมณ์ได้ ตุ๊กตาที่อยู่บนชั้น ตอนที่เธอจากไปมันก็ยังวางอยู่ตรงนั้น เธอซื้อมาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ในวันที่เรากำลังแย่ เธอตั้งชื่อมันให้ฉันเป็นพ่อแล้วเธอเป็นแม่ มันก็แค่ตุ๊กตาที่ดูเน่าๆ พอขาดแม่ไปก็คล้ายว่ามันกำลังเศร้าก็คงต้องโทษพ่อมันที่ยังทำตัวงี่เง่าปล่อยให้แม่มันจากไปถึงให้ตัวเองนั่งเหงา เออเอาไปยัง <laughs> ยังไม่ลบ เอายังไม่ครบ ดูตอนที่เธอนั่งกินทุกวันนี้อยู่ลำพังฉันเองก็ยังไม่เช่น เอ้ย ยังคงมีกับความรู้สึกที่จดจำ
โอ้แบตจะหมดแล้ว
เฮ้ยหนึ่งศูนย์แล้วเหรอ
ยัง ดู
ค่ะเดี๋ยวหนูเป็นพ่อทุกคนเป็นแม่นะคะ เราจะได้คู่กัน
อุ้ย จะอ้วกอ่ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ถ้าวันนี้ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะหนูเป็นพ่อเป็นแม่ได้หมดเลย ทุนแฟนคลับมันก็แค่วีที่ดูเน่าๆเย่ไอ้บ้า <laughs> ไอ้เจ้ ไอ้นี่นี่
โอ้ย
W W บายบาย บายบายนะ ไอ้เจ้เดี๋ยวเหอะนะ ไว้เจอกันฝันดีค่ะ ผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะ บ๊ายบายจีเจบ๊ายบายพี่เคียงบายดีนี่ ถ้ายังอยู่นะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ให้เร็วๆนี้นะคะ ใช่ไหมตา ใช่เปล่าเดี๋ยวมาไลฟ์ใช่เปล่า
ไม่เหนื่อยจะนอน
โอเค ไม่หมายถึงวันอื่นไง
ไม่รู้
โอเคโอเค เออแล้วหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ โอเคนะ บ๊ายบาย
มีที่ดูน้ำเนา
เวียนบ้าบอเลยแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
เย้แบบมาแบบบายบาย